กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่ในสวนของเรา คลิปนี้จะไม่ได้ทำรถนะครับ แต่ว่าจะมาอยู่กับ นี่ เดี่ยว ลูกซองเบอร์12นะครับ อันนี้ปืนเคลียร์นะ ปืนเคลียร์นะครับ อันนี้เป็นปืน คนไทยเรียกปืนตาเสือนะครับ แต่จริงๆน่าจะเป็นปืนมาจากเบลเยียมนะครับ ปืนตาเสือนี่น่าจะเป็นเบลเยียมนะครับ ข้างบนนี่มีตัวอักษรภาษาไทย เขียนว่า เหล็กอะไรนะ เหล็กอะไรสั่งทำพิเศษยิงลูกโดดได้อะไรนี่แหละนะครับ ตรงนี้นะปืนกระบอกนี้น่าจะยิงลูกโดดได้นะครับ อายุของมันประมาณ100กว่าปี เกือบ120ปีนะครับ ประมาณ110กว่าปีแหละ ก็เป็นปืนมรดกนะครับ ที่ทางบ้านก็ใช้กันมานานแล้ว แต่ขาดการบำรุงดูแลรักษานะครับ ฟังจากเสียงก็น่าจะรู้นะ คลอน ดูจากสภาพด้วย เห็นปะ ผิวที่มีการรมดำถูกสนิมกินไปพอสมควรนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่น่าเสียดายมากๆเลยนะครับสำหรับปืนกระบอกนี้คือ ejector นะครับ หรือว่า extractor หรือว่าตีนผี หรือตัวดีดปลอกออกเนี่ย สปริงมันหายไปนะครับ สปริงมันหายไปตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้ เดี๋ยวถอดให้ดูนะครับ อันนี้ปืนเคลียร์แล้วนะ ปืนเคลียร์แล้ว ปืนเคลียร์นะครับ เดี๋ยวถอดกระโจมมือออกก่อนปุ๊บ แยกลำกล้องออกมาจากตัวปืนนะครับ ในส่วนของตรงเนี้ย จริงๆมันจะมี เขาเรียกว่า กลไกนะครับ เป็นกลไกที่จะถีบปลอกกระสุนออกมาเวลาเราเปิด ลำกล้องนะครับ เวลาเราหักคอหรือเบรกบาเรลนะครับ แต่ว่าอันนี้มันไม่มีแล้ว ผมลองถอดดูแล้วมันไม่มีสปริงนะครับ ลองถอดดูแล้วสปริงมันหายไป โอเค นี่คือสถานที่ที่จะยิงนะครับ เราจะยิงลงน้ำนะครับ เป็นสระที่ไม่มีอะไรนะ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ข้างล่างก็ไม่มีอะไร พื้นที่รอบๆก็ ค่อนข้างที่จะ ห่างไกลจากชุมชนหรือชาวบ้านอะไรพอสมควรนะครับ เข้าเรื่อง กระสุนที่เราจะใช้ยิงก็คือกระสุน ยี่ห้อ รู้สึกว่าจะเป็น วินเชสเตอร์นะครับ มองเห็นไหมไม่น่าเห็นนะครับย้อนแสง เป็น OO Buck นะครับ OO Buck 9 เมตรปลอกสีแดง ขนาด 12 เกจนะครับลูกวินเชสเตอร์ ไม่โฟกัสเลยทีนี้ โอเคเป้าที่เราจะใช้ยิงจะเป็น เห็นไหมใบไม้สีแดงตรงปลายนิ้วอะตรงนั้นแหละ โอเคไปดูกันเลย เป็น OO Buck นะครับเป็น9 เมตรนะ โอเคไป ก็กระจุยนะครับ และสิ่งที่น่าเสียดายที่สุดของปืนกระบอกนี้ นี่ มันไม่คัดปลอกนะครับ ท่านอาจจะไม่เห็นเดี๋ยวไปถ่ายที่ที่สว่างๆนะครับ โอเคและนี่คือตัวปืนของเราหลังจากที่ยิงเสร็จนะครับ ปึ๊บ จะสังเกตเห็นได้ว่า <coughs> ปืนของเราไม่คัดปลอกนะครับ จะเอาเล็บจิกออกก็ไม่ได้ โอเค ก็ในส่วนของคลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรนะครับก็แค่ อยากจะลองเอาปืนมรดกมายิงในเลือกสวนไรนาดูสักเม็ดนึงก็ยังดี นะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะทำอะไรที่มีสาระกว่านี้นะครับ มีสาระกว่ายิงนะ โอเคก็ไว้เจอกันคลิปหน้าส่วนคลิปนี้ก็สวัสดีครับ